ถามว่าทำไมบิลคลินตันจึงมาช่วยโอบามา สี่ปีก่อนนี่บิลคลินตันกับโอบามานี่เป็นศัตรูคู่แค้นกันเหลือหลาย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเมียของบิลคลินตันคือฮิลลารีคลินตัน แข่งกับโอบามาเพื่อจะให้พรรคเดโมแครตเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นตัวแทนในการสมัครตำแหน่งประธานาธิบดี ตอนนั้นบิลคลินตันออกมาอัดโอบามาเต็มที่เลยและโอบามาก็อัดกลับเพราะว่ามองว่านี่มันสองรุมหนึ่งนี่ บิลคลินตันเคยเป็นประธานาธิบดี ฮิลลารีคลินตันเคยเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง และโอบามาตอนนั้นเป็นใครล่ะครับ เป็นแค่สวสมัยเดียว ฉะนั้นขณะนั้น ในพรรคเดโมแครตด้วยกันเองเนี่ยบิลคลินตันกับโอบามาก็ยืนอยู่คนละข้างคนละซีก แต่แล้วโอบามาก็ฉลาดเหลือหลายครับ พอได้รับตำแหน่งประธานาธิบดี ก็เชิญฮิลลารีคลินตันมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ต้องยอมรับเลยครับว่า เกมนี้ทำให้โอบามาชนะจนถึงวันนี้เพราะว่าพอฮิลลารีคลินตันได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเท่ากับหนึ่งตัดโอกาสที่ฮิลลารีจะมาแข่งกับโอบามาในปีนี้ เพราะว่าฮิลลารีไม่กล้า สองได้บิลคลินตันมาช่วย เป็นป๋าดันอย่างสุดๆวันประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตบิลคลินตันขึ้นไปปราศัย ช่วยและเชียร์โอบามาสุดฤทธิ์เลยครับ แล้วเชื่อไหมว่าคำปราศัยของคลินตันเนี่ยดีกว่าที่โอบามาพูดซะอีก คล้ายๆกับว่าโอบามาได้แรงหนุนทั้งจากบิลคลินตันฮิลลารีคลินตันซึ่งไม่ลงสมัครแข่งขัน ขณะเดียวกัน ก็ได้ภาพว่า แกนสำคัญของเดโมแครตนั้นเนี่ยอยู่ข้างโอบามาอย่างเต็มที่ และคำปราศัยทั้งหมด สี่สิบแปด นาทีของบิลคลินตันนี่ในแวดวงนักวิเคราะห์ของสหรัฐบอกว่า เจ๋งจริงๆเพราะว่าบิลคลินตันนี่เป็นนักพูดอยู่แล้วครับแต่ว่าพอพูดครั้งนี้เนี่ยสามารถร่ายเรียงเหตุผลสถิติเศรษฐกิจ ที่ให้เห็นว่าโอบามาเมื่อ สี่ ปีก่อนมาเป็นประธานาธิบดีนั้น รับปัญหาจากรัฐบาลของจอร์จ ดับเบิลยู บุช ของริพับลิกันมาอย่างหนักหนาสากรรจ์ สี่ปีไม่พอที่จะแก้ปัญหาบิลคลินตันแก้ตัวให้โอบามาเสร็จแล้วก็มีตัวเลขมีสถิติและความที่เป็นนักพูดสามารถนาวโน้มให้คนทั้งหลายแหล่เชื่อตามว่ามิตรรอมนีย์ มือใหม่ ไม่สามารถจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแน่สองโอบามานั้นต้องการอย่างน้อยอีกสี่ปีเพราะปัญหานี่หนักหนาสากรรจ์เหลือเกินจำเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนคนอเมริกันจะต้องเลือกโอบามา กลับไปอีกครั้งหนึ่ง และนี่แหละครับคือสิ่งที่จะเปลี่ยนความรู้สึกของประชาชนอเมริกันที่เดิมก่อนการประชุมใหญ่ที่เรียกว่า Convention ของ Republican ตามมาด้วย Democrat ในอาทิตย์เดียวกันนั้นเนี่ยโพลต่างๆบอกว่ามิตรรอมนี่กับโอบามาสูสีคู่คี่กันเหลือเกิน แต่ผมประเมินแล้วครับว่าหลังจากประชุมใหญ่ทั้งสองพรรคแล้วฟังมิตรรอมนี่แล้วฟังโอบามาแล้วตอนนี้หลังจากบิลคลินตันส่งแรงหนุนอย่างเต็มที่คำปราศัยที่ทุกคนบอกว่าฟังแล้วน่าเชื่ออย่างยิ่ง ทำให้คะแนนของโอบามาวันนี้แซงหน้ามิตรรอมนี่ แน่นอนครับจากนี้ไปอีกสองเดือนกว่าๆก่อนวันเลือกตั้งหกพฤศจิกายนเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้แต่ณจุดนี้ยังไงยังไงโอบามาเนี่ยได้บิลคลินตันได้ฮิลลารีคลินตันมาหนุนหลังเต็มๆอยู่ข้างหลังสองคนและเชื่อสิครับว่าบิลคลินตันแพ้ไม่ได้ โอบามาแพ้ได้แต่บิลคลินตันแพ้ไม่ได้เพราะว่าเขาถือว่าเป็นผู้อาวุโสในพรรคเดโมแครต ขึ้นไปพูดครั้งนี้คล้ายๆกับว่าเดิมพันของบิลคลินตันสูงกว่าของโอบามาด้วยซ้ำไปการเมืองเป็นอย่างนี้จริงๆครับ